สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวยันม่าร์ 49 แรงครับผม จดทะเบียนปี 59 ครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม ขายตามสภาพนี้นะครับ มีเก็บสีนะครับผม เก็บสีคานใบมีด แล้วก็กระทะล้อ ครับผม เพื่อความสวยงาม ฝั่งนี้ก็เก็บนะครับผม บังโคลนเก็บครับ ยางหน้า 70% นะครับ ยางหลังไม่ค่อยสวยนะครับ ยางหลังรู้สึกว่าจะโล้นหน่อย แต่ก็ยังพอใช้ได้นะครับ เอกลักษณ์รถไร่ก็จะประมาณนี้แหละครับ ดอกยางจะไม่ค่อยสวย ท้ายก็มีเก็บสีนะครับผม เพื่อความสวยงาม ผานหลังเป็นผาน 5 นะครับผม โครงสวยใบสวยนะครับ เป็นยี่ห้อ LCS ครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับผม ไฮดรอลิกแจ๋วครับ เฟืองท้ายเงียบครับผม อันนี้ปี 59 ราคา 275,000 บาทครับผม 275,000 บาท เบอร์โทร 081-600-4753 081-600-4753 บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ตลอดปีตลอดไป ไม่เจ็บไม่จน จากใจ พีซีแทรกเตอร์ ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ